สวัสดีทุกคนนะครับพบกับผม BigGamer นะ ตอนนี้เราอยู่กันใน Anime
Defender
Defender ก็ออสตินเกมเมอร์ด้วย เย้
ใช่ แล้วนี่ก็สุ่มอันเนี้ยที่ไม่ได้สุ่มจะซื้อจากตลาด
อ๋ออันนี้เรามาช้อปปิ้งกันนะ
นี่แล้วพ่อไม่มีอันเนี้ย อันนี้แล้วพ่อไม่มี
ไม่มี นรกกระดูกเราก็ไม่มี
นักรบกระดูกไม่มี พ่อก็อะไรซื้อ
ก็ ซื้อไปหน่อยครับ
สองอัน
คนตังค์มันเหลือครับน้องๆ
อะไร อ๋อเต็มแล้ว ร้อยสิบวิ
รอสิบวิโอเค
เมื่อกี้มีขึ้นว่าสิบวิแต่ก็บอกว่าพ่อเราสิบวิก่อน
โอเคลืมไปลืมไปมันมี delay นิดนึงนะ
ไม่ใช่แบบซื้อปั๊บ
เฮ้ย พลเอกนี่หว่าสองพันเองเหรอ
พลเอกเลเจอรี่
ดิจิทัลลี่
เฮ้ย รับดิ
รับใครใครเทรดมาก็ไม่รู้ไม่เอา
ใครเทถ้าเขาเทรดมาแล้วให้มี secret
ตัวไหนไม่มีค่อยซื้อไปครับนี่อะไรอ่ะไอ้ดากอนนี่ไม่มีเลย
ไม่มี ติเจอผู้ชายแบบแบบนะ
เอาปะ
เออ ไม่ติเจอผู้ชายแบบนะ
เราสองพันห้าแพงอยู่นะ
ไอ้ดอกก้อนเลย ไอ้
ไอ้ดากอน
ไอ้บอย ไอ้บอยดากอน
เอาดีไหมอ่ะ
ไม่ damage ไม่ดี
เหรอไม่เป็นไรหรอกมี มีเกมเหลืออยู่ซื้อซื้อไปเถอะ Star Leaf นี่อะไรอ่ะ วิ
อะไรอ่ะ
วิมาเตอร์
พ่ออะไรอ่ะ damage หนึ่งพัน เฮ้ย
ไหนอะ
พูดเหรอเนี่ย
Water
เวลาหนึ่งพัน
Sword Master
เวลาหนึ่งเหรอ
เลเวลหนึ่ง
เลเวล ไม่ซื้อ
มีแล้ว
ดู ดูราคา ฮันเนี่ยเอา
ไหน
เอาเมื่อกี้ขายตรงนี้ใช่ไหม
ขายไปแล้วอ้าว ตรงนี้นี่มีคนซื้อไปแล้ว มีอะไรอีก Beast Master นี่อะไร Thunder Shinobi ดีปะ ดูสิ เก้าห้าสิบตำนาน
มา เร็ว
ไม่เห็นหน้าน่ะ ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าวันนี้เข้ามาช้อปปิ้งโชว์เฉยๆนะครับ ว่ามันมีอะไรน่าซื้อบ้าง ไม่มีอันเนี้ย
หอไหมค่ะ
นี่ไม่มีอะไร
ยังไม่
เขายังไม่ได้ตั้ง
ตั้ง
เอ่อ อันนี้ได้มีมีแล้วมีหมดแล้ว แม่มดเอลมีแล้ว ขาดอะไรเนี่ย วิมาสเตอร์
Oh my god.
ดูก่อน
Oh my god.
เจ็ดสิบเก้าเองอ่ะ
The the call
เขาไม่ใช้นี่เฉย มีแล้ว
the call my car. The whole my car.
ตังค์ไม่พอมีเก้าแสน
พี่บาดูดูดู damage มัน ดูก่อน
damage สามพันสาม โปรเกมเมอร์ไม่มีนะครับเป็นได้ยังเนี่ย
ยัง ไม่ตีไม่ได้ซีเขียนยังไงตีสุ่ม
โอเค
ตีสุ่มยังไงตีไม่ได้ซีเขียน
Perfect Shinobi
ซื้อไหม เฮ้ยพ่อพ่อมี damage ตัวพันหนึ่งยัง damage ของแรก
แชปชูเตอร์อะไรนะ
พ่อมี damage พันหนึ่งของอะไรปะ
ไม่มีครับ
อ้าวซื้อดิ
อันไหนอันนี้เหรอ
ใช่
เนี่ยนะ
พ่อมี damage พันหนึ่งของในนี้ปะ
ต้องเป็นพันหนึ่งคืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวดูที่เท่าไหร่
damage พัน พันพันอัน
พันสองอุ้ยเอสเลยเหรอ
พัน พ่อป๋า
ร้องเพลงอ่ะ
ด้วย
เอาไหม เอาดีปะ
เอาดีดิ มันเพิ่มมันนี้ให้ได้นะอันเนี้ย
ร้องเพลงเพิ่มอะไร
ร้องเพลง มันเพิ่มปีกอะ
เหรอ
แล้วแป๊บเดียวจะไปดูพ่อป๋า
ขอบคุณครับ ครับ
เดี๋ยวเจียไปดูคุณ คุณสมบัติมัน
สองล้านเลยเหรอ damage สี่พัน
ไหนดูดิพ่อป๋ามาดู
เนี่ย นี่สองล้าน
ดีดีมาก
เหรอ เอส เอส โอเค สองล้านเต็มนะโคตรแพงเลย เดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่า
ป๋า
ครับผม
เดี๋ยวเจดูคุณสมบัติคุณสมบัติของของไอ้ปีกให้ดู ดูก่อน
ไหนปีก
นี่ นี่
รีเควียมเหรออ๋อรีเควียมเหมือนอะ
ใช่นี่เครื่องศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์นะ
โคตรยาก
เขาสุ่มเลย
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage สิบเปอร์เซ็นต์ cooldown แล้วก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แรงโอ้ของดีของดี
แต่ถ้าเขาสุ่มได้แน่จะดีมาก
Almighty มันหายากเลยสองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ damage โอ้โห
ว่าและดวงแรก ว่า
บวกสองร้อยแปดสิบ
สอง
นี้
อยู่โลกไหนเนี่ย
ต้องเอาอะไรติดตั้งนะเนี่ย
เมื่อวานจะอยู่โลกไหน
เอา ออกก่อน เอาตัวใหม่เข้ามา ไม่นัตสึ เอามาช่วยก่อนนะ อัพเวลครับกับไอดากอน นักรบกระดูกเลเวลหก damage หกสิบหก งานนี้ออกไปก่อน เอาเพิ่งดูมัน damage S เหมือนกันนะเนี่ย
หวาหวา
ครับ
ดู ดู
ฮะ
ดูนี่ โอ้นี่ ที่ไม่ดูนะ ไม่ได้แค่นี้เยอะขนาดนี้
ใช่อันนี้เพียบเลย
หวาดูนี่ S S S
ของตีน่ะเหรอ
ใช่
ซื้อมานะ
ใช่
ของดี
จะไม่จะไม่มีวันสุ่มนี้ได้
เดี๋ยวติดตั้งก่อน เอาลืมไป เรายังไลฟ์อยู่เรายัง stream อยู่เอาไอดากอนเข้าไป แล้วก็นรกกระโหลกเข้าไป ครบแล้วเนาะครบแล้วฮะ อันนี้ damage ดีไหมร้อยห้าสิบ
กัน
exclusive มีงูท้องฟ้าเหรอ
แล้วเราปลาดุกไหนดูดิ damage แรกติด A บวก
เบสโซเลอร์สี่สองห้าร้อยสิบเจ็ด อยากได้แค่นี้ก่อน
สวยเลย
ครับ
ดู มาดู มาดู นี่ตัวตัวนั้น
ไฟเดมอนนินจา เดี๋ยวจะเอาอะไรลงดีอะ เอาอะไรออกโอ้หมด ไอ้ก็สิบออกก่อน แล้วก็เอา
ผู้ฝ่ายถ้าจะสุ่มอันอื่นมันจะไปสุ่มกับอันอื่นได้ไหมนะ
คูดาวสี่วิโอเคใช้ได้ไปไปเล่นกัน โอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับผม ใส่ตัวให้ดูก่อนลืม ชิโนบิ ใส่ชุดฮะ โอ้โคตรเท่เลยอะดูดิ มีไฟฟ้าด้วย มีปีกด้วยอะออไมตี้อะนะ
ค่ะ ดู
ไอ้เมื่อกี้อะไรนะร้องเพลง
อันนี้ไม่มีออมาตี้
โอเค
ป้าป๋า ดูนี่ก่อนจะมีจะมีออไมตี้อยู่
ไปไปไป ไปเร็ว ออกก่อน
จะมีออไมตี้อยู่ป่ะป๋า น่ะ เออรอแป๊บขอดู
เดี๋ยวไปเล่นเกมกันแต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะน้องๆเดี๋ยวมาแจกเพชรกันดีกว่าใครอยากได้เพชร
นี่ออไมตี้เนี่ยมีสุ่มเอง ป้าป๋าเนี่ยออไมตี้
เดี๋ยวใครอยากได้เพชรนะครับกดไลค์กดติดตามกันไว้แล้วก็ คอมเมนต์เข้ามาว่าอยากได้เพชรนะเดี๋ยวเข้ามาสุ่มแจกนะ โอเค